สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะการหาความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยใช้ทฤษฎีบทพีทากอรัสค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีด้านประกอบมุมฉากเป็น 3 และ 4 เราอยากรู้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่าไหร่ จากสูตรค่ะ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ต่อไปเรามาแทนค่า a b c ค่ะ c คืออะไร c ก็คือด้านที่มีความยาวมากที่สุด ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองค่ะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ x นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ c กำลังสองก็คือ x ยกกำลังสอง ต่อไป a กับ b ก็คือด้านประกอบมุมฉาก โดยเราให้ a แทนด้วย 3 หรือ 4 ก็ได้ b จะเป็น 3 หรือ 4 ก็ได้ค่ะ a กับ b สามารถสลับที่กันได้ ในที่นี้ครูจะให้ a เป็น 3 แล้วกันค่ะ กลายเป็น 3 ยกกำลังสองบวกด้วย b ก็จะเป็น 4 ยกกำลังสองค่ะ จากนั้นเราก็แก้สมการปกติเลยค่ะ ฝั่งด้านซ้ายเหมือนเดิม x ยกกำลังสอง ด้านขวา 3 ยกกำลังสองก็คือ 3 คูณ 3 ก็จะได้เท่ากับ 9 4 ยกกำลังสองก็คือ 4 คูณ 4 ก็จะได้เท่ากับ 16 นั่นเองค่ะ บรรทัดต่อมา 9 บวก 16 มีค่าเท่ากับ 25 สังเกตว่าด้านซ้ายของเราเป็น x ยกกำลังสอง เราต้องทำให้ฝั่งด้านขวาของเราเป็นยกกำลังสองด้วยค่ะ 25 เกิดจากอะไรยกกำลังสองคะ 25 เกิดจาก 5 ยกกำลังสอง เราก็จะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ 5 ยกกำลังสอง x ตัวเดียวจะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากเป็น 3 และ 4 จะมีด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ เรามาดูกรณีที่โจทย์ถามหาความยาวของด้านประกอบมุมฉากกันบ้างค่ะ ก็ใช้สูตรเดิมเลย c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง c ก็คือด้านที่ยาวที่สุด หรือว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง ในที่นี้ c ก็คือ 5 ค่ะ เพราะ 5 เป็นด้านที่ยาวที่สุด ก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ 5 ยกกำลังสอง ให้ a เป็น x หรือ a เป็น 4 ก็ได้ค่ะ ในที่นี้ครูจะให้ a เป็น x จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกด้วย 4 ยกกำลังสองค่ะ โจทย์ต้องการหาค่า x เราต้องย้ายข้าง พจน์ที่อยู่กับ x ค่ะ ฝั่งนี้ให้เหลือไว้แค่ x ยกกำลังสอง ฝั่งนี้มี 5 ยกกำลังสองอยู่แล้ว เราจะทำการย้ายบวก 4 ยกกำลังสองมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะกลายเป็นลบ 4 ยกกำลังสองค่ะ แบบนี้ ก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับ 5 ยกกำลังสองก็คือ 5 คูณกัน 2 ตัว 5 คูณ 5 ก็เท่ากับ 25 ลบอยู่กับ 4 ยกกำลังสองคือ 4 คูณกัน 2 ตัว ก็จะได้เท่ากับ 16 แบบนี้เราก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับ 25 ลบ 16 ก็คือ 9 นั่นเองค่ะ จากนั้น เราก็พิจารณาว่า 9 เกิดจากอะไรยกกำลังสอง ซึ่ง 9 ก็คือ 3 ยกกำลังสองนั่นเอง เราก็จะได้ว่า x ตัวเดียวของเรามีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ